บางทีเราวางแผนให้ตัวเองดีแล้ว แต่พอคนในครอบครัวไม่สบาย คุณใจร้ายทิ้งเขาได้หรอ คุณไม่ดูดำดูดีได้หรอ คุณทำได้หรอ
ช่วงคลีนิคการเงินแก้ครบจบปัญหาเรื่องเงิน
ใครที่ฟังอยู่ตอนนี้ แล้วคุณไม่ได้วางแผนประกันสุขภาพไปจัดการซะ ในยุคสมัยนี้เหมาจ่ายต้องมีละ เหมาจ่ายสักล้านหนึ่งก็ยังดี 5 ล้านก็ได้ถ้าคุณไหว เหมาจ่ายคุณต้องทำละ และถ้าเกิดคุณทำของตัวเองแล้ว คุณยังมีกำลังไหว คุณทำให้ครอบครัวคุณด้วย เพราะมันคือโดมิโน บางทีเราวางแผนให้ตัวเองดีแล้ว แต่พอคนในครอบครัวไม่สบาย คุณใจร้ายทิ้งเขาได้หรอ คุณไม่ดูดำดูดีได้หรอ คุณทำได้หรอ มันไม่ได้ไง ดังนั้นเมื่อคุณวางแผนให้ตัวเองดีแล้ว คุณต้องวางแผนให้สามี ให้ลูก ให้พ่อแม่คุณด้วย ถ้าคุณไหว ครูบอกแบบดังๆเลยนะ มันไม่ได้มีเวลาให้คุณปั๊มเงินเลยนะ ในสถานการณ์แบบนี้ แต่แน่นอนแหละ ถ้าเกิดหายวิกฤตแล้ว ดีแล้ว และต้องเป็นการรักษา long term แน่นอนคุณก็ต้องกลับไปโรงพยาบาลรัฐแหละ เพราะว่าต่อให้คุณมีงบแค่ไหนมันก็ไม่พอนะ คุณต้องกลับไปโรงพยาบาลรัฐ ถ้ามันเป็นการรักษา long term แต่คุณจะต้องมีเงินสำรองเอาไว้ ในกรณีฉุกเฉิน อุบัติเหตุ เป็นลม ล้ม แบบนี้นึกออกไหมมันจะไปโรงพยาบาลรัฐมันไม่ไหว มันไม่ทันการนะ คุณก็ต้องรักษาชีวิตให้ดีที่สุดอันนี้ครูก็เลยอยากจะเอามาแชร์ทุกคนว่าถ้าเกิดใครยังไม่มีประกันสุขภาพ มันจะเป็นรูโหว่ใหญ่มาก ไม่ว่าคุณจะไปวางแผนอะไรก็แล้วแต่ คุณกระจายเงิน คุณบริหารเงินได้ดี คุณลงทุนได้ตามเป้า แต่สุดท้ายป่วย คุณก็ต้องถอนทุกอย่าง คุณต้องเอาชีวิตคุณอยู่แล้ว คุณคงไม่บอกโอ้พอร์ตฉันกำลังดีเลย ฉันเก็บเอาไว้ก่อน คุณคงไม่ทำหรอก สุดท้ายคนเรามันก็เพื่อตัวเอง เพื่อครอบครัว คุณก็ต้องยอม cut loss คุณต้องยอมถอน คุณก็ต้องเอามารักษาตัวเอง ดังนั้นถ้าเกิดคุณยังไม่ทำไปทำซะถ้าเกิดใครไม่ชัวร์ว่าทำตัวไหน ครูไม่ได้รับเคสแล้วนะ คุณต้องไปติดต่อ planner ของครูนะ ถ้าคุณอยากจะชัวร์ว่าเฮ้ยแล้วฉันจะไปซื้อตัวไหนมันจะเหมาะกับฉันไหมนู่น planner เลยจ้ะ ทีมครูเนาะ ครูประกาศบ่อยๆเนาะ มีทีม planner เมื่อก่อนเนี่ยครูไม่มีทีม planner ครูบอกไม่รับก็คือครูไม่รับเลย แต่ตอนนี้ครูมองว่าเฮ้ยหลายคนเขาแบบน่ารักมากเลยอะแล้วเขาจะไปปรึกษาใคร ครูก็เลยสร้างทีม planner ขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นให้ไปปรึกษาทีม planner เพราะทีม planner ครูเนี่ยสุดท้าย final เขาก็มาปรึกษาครูอยู่ดี ครูก็ดู overall ให้อยู่ดีนะคะ มันก็คือยังเป็นคำ consult final จากครูอยู่ดี ข้อที่2ครูก็เลยบอกพี่ครูทุกคนเลย พี่ครูมี2คนนี่แหละ พี่สะใภ้ด้วย ครูจับทำประกันสุขภาพเหมาจ่ายหมดเลยทุกคนเลย ทะเลาะกันสุดยอด เพราะว่าทุกคนก็อย่างพี่สาวก็เป็นข้าราชการแล้ว พี่ชายก็มีสวัสดิการของที่ทำงาน เขาก็มองว่าทำไมเขาต้องทำด้วยอ่ะ ประกันสุขภาพทำทำไมมันซ้ำซ้อน ครูก็บอกว่าอันที่1เงินกองกลางเนี้ยมันพอแค่สำหรับพ่อแม่ มันไม่ได้พอสำหรับทุกคน อันที่2ก็คือ ถ้าอายุเขายังทำได้สุขภาพเขายังทำได้เขาควรทำทำก่อนที่จะทำไม่ได้ข้อที่3ก็คือบ้านครัวไม่มีลูกสักครอบครัวไม่มีใครมีลูกเลยนะดังนั้นมันก็คือกลายเป็นพี่น้องเนี่ยที่จะต้องดูแลกันในอนาคตครูก็ฟันธงกับพี่ครูเลยว่าให้ดูแลแค่กาย <laughs> ให้ดูแลแค่แรงอย่าต้องดูแลเงินเงินควรเป็นหน้าที่ของใครของมันตัวคุณเองคุณต้องดูแลตัวเองตัวคุณเองคุณต้องวางแผนคุณเองเพราะครูเนี่ยวางแผนครอบคลุมของครูของพี่เชฟและของครอบครัวครูแล้วไม่ไปเดือดร้อนใครแน่นอนถ้าจะอาศัยก็อาศัยแค่แรงไม่ยุ่งยากเรื่องเงินเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องแฟร์ด้วยครูก็เลยให้ครอบครัวครูพี่น้องครูแม้แต่สะใภ้จับทำประกันสุขภาพให้หมดเพื่อทุกคนจะได้พึ่งพาตัวเองเราอาศัยแค่แรงเราไม่อาศัยเงิน หลายคนไม่รู้ครูคิดว่าน้อยคนที่รู้เรื่องนี้นะคุณต้องระวัง
ช่วงคลีนิคการเงินแก้ครบจบปัญหาเรื่องเงิน
หลายคนอาจจะไม่รู้แต่ครูบอกเลยนะว่าครูทำประกันอุบัติเหตุให้พ่อทำประกันอุบัติเหตุให้แม่ทำให้ยายเพราะเป็นประกันประเภทเดียวที่คนสูงอายุทำได้อย่างอื่นทำไม่ได้ละเป็นโรคหมดแล้วทำไม่ได้ละอุบัติเหตุไม่รับแค่ในส่วนของเบาหวานหัวใจนอกนั้นรับหมดทีนี้ประกันอุบัติเหตุในผู้สูงอายุคุณต้องระวังให้ดีบางทีคุณคิดว่าคุณจะเคลมได้สุดท้ายคุณเคลมไม่ได้เช่นวูบเพราะอะไรเพราะอุบัติเหตุถ้าวูบนะเขาจะตีเป็นโรควูบเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการชนกระแทกวูบเนี่ยมันเกิดจากโรคอยู่ๆแบบความดันโลหิตสูงอยู่ๆการเต้นหัวใจผิดปกติอยู่ๆเลือดออกเยอะจนหมดแรงมันจะเกิดจากโรคไม่ใช่อุบัติเหตุ warning ดังๆเลยว่าหลายคนเข้าใจว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยเคลมได้เคลมไม่ได้นะส่วนมากมาจากโรคหรือแม้แต่ล้มล้มเนี่ยหลายคนก็มองว่าเป็นอุบัติเหตุแต่เขาจะดูเลยว่าล้มเพราะวูบหรือว่าล้มเพราะสะดุดล้มเพราะลื่นหรือล้มเพราะมีอาการเซมาก่อนคุณต้องเคลียร์นะหลายคนไม่รู้ครูคิดว่าน้อยคนที่รู้เรื่องนี้นะคุณต้องระวังอุบัติเหตุคือมีบุคคลที่3สิ่งที่3มากระทำคุณให้เกิดเป็นอุบัติเหตุแต่ไม่ใช่เกิดจากภายในไม่ได้เกิดจากตัวคุณเองอย่างคุณยายของครูเนาะล้มเหมือนกันเคลมไม่ได้สุดท้ายเคลมไม่ได้เพราะว่าตกบันไดมาแต่ว่าเกิดจากการวูบแล้วเวลาคุณหมอถามนะก็เล่าหมดเลยเนาะโอ๊ยเผอิญว่าวูบแล้วคว้าราวบันไดไม่ทันก็เลยร่วงลงมาเอาตกลงอุบัติเหตุหรือว่าโรคคะโรคเพราะว่าอะไรวูบมึนแล้วก็เลยคว้า ลาวไม่ทันตกลงมา ไม่ใช่อุบัติเหตุละ แบบนี้เป็นต้น ถัดมานะ อุบัติเหตุไม่คุ้มครองการเมา ทะเลาะวิวาท พวกนี้ถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวเข้าไปเสี่ยงเองเนี่ย เคลมไม่ได้นะ มีเคสลูกค้าครูนะ เสียชีวิตเนื่องจากโดนรถชนอย่างเงี้ย ผลปรากฏว่าสิ่งที่อุบัติเหตุเขาสืบก่อนเนี่ย เขาสืบปริมาณแอลกอฮอล์ เขาจะมีวัดเลยว่าถ้าปริมาณแอลกอฮอล์สูงกว่านี้ถือว่าเมา ไม่สามารถเคลมอุบัติเหตุได้ แต่ถามว่ามีประกันอุบัติเหตุที่เคลมเมาได้ไหมมีนะ แต่เบี้ยจะสูงขึ้น แล้วเขาจะระบุเลยว่าเขาคุ้มครองถึงการเมาด้วย ถ้าคุณอยากได้คุณต้องไปซื้อแบบนั้น ซึ่งเขาระบุชัดเจนว่าเขาคุ้มครอง แต่ว่าเบี้ยสูงขึ้น จากประสบการณ์ตลอดระยะเวลา 20 ปีเลยนะ ที่ครูเจอแล้วทำให้คนเคลมประกันไม่ได้
ช่วงคลีนิคการเงินแก้ครบจบปัญหาเรื่องเงิน
จากประสบการณ์ตลอดระยะเวลา 20 ปีเลยนะ ที่ครูเจอแล้วทำให้คนเคลมประกันไม่ได้ เวลาคุณไปหาหมอเนาะ คุณก็ป่วยไม่สบาย เวลาหมอถามนะ คุณก็จะบอกทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างบอกไป เพื่อให้หมอรักษาคุณให้ได้ หมอเขาก็จะบรรยายโวหาร หมอผิดไหมไม่ผิด ก็คุณบอกเขาก็บรรยายทุกอย่าง โอ้คุณเวียนหัวตั้งแต่วันนั้นปวดท้องแต่วันนี้ เริ่มมีลมขึ้น บลาบลาบลา คัน เป็นหวัดไม่สบาย ผื่นภูมิแพ้ คุณบรรยายหมอก็เขียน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 เข้าไป มันก็กลายเป็นประวัติในโรงพยาบาลในการรักษาของคุณ ทีนี้เวลาคุณมาทำประกัน เราจำไม่ได้หรอก โอ้ยฉันเคยบอกหมอไว้แบบนั้น โอ้โห ฉันเคยเป็นโรคนั้นโรคนี้ คุณจำไม่ได้หรอก คุณก็จะบอกเท่าที่คุณนึกออก หรือบางทีคุณก็มองว่า อันนี้ไม่จำเป็นต้องบอก คุณไม่บอก บอกเลยว่าปกติเป็นอย่างนี้กันบ่อย แต่ถ้าเป็นเคสของลูกค้าครู ครูต้องถามแล้ว อะไรที่เป็นประเด็นครูต้องให้กรอก เพราะครูไม่อยากให้ทำไปแล้วสุดท้ายเคลมไม่ได้ ทีนี้พอเวลาเคลม ปัญหาที่เกิดก็คือ สมมุติว่าคุณเคลมนิ่วแล้วกัน แต่ว่าเคลมไม่ได้ คุณก็เฮ้ยทำไมอะ ทำไมถึงเคลมไม่ได้ล่ะ ประกันไม่สามารถเคลมโรคที่เป็นมาก่อนการทำประกันได้ ดังนั้นเขาก็เลยไปสืบประวัติ นิ่วเนี่ยเป็นโรคที่ต้อง waiting นะ เขาเรียกว่ามีระยะเวลารอคอยของโรค 120 วัน หลังกรมธรรม์อนุมัติ เพราะว่านิ่วอ่ะคนไม่ได้อยู่ๆเป็นนิ่วเลยนะ มันจะมีอาการของนิ่วก่อน มันไม่ได้อยู่ๆเป็น เพราะฉะนั้นมันก็จะมีระยะเวลา เขาเรียกว่าระยะเวลารอคอย 120 วัน หลังวันอนุมัติ ไม่ใช่หลังวันจ่ายเงินนะ หลังวันอนุมัติ ดังนั้นพอคุณเคลมด้วยนิ่ว สมมติว่า มันปิ่มๆเนาะอยู่สักประมาณ100วันอะ100วัน <laughs> ยังไม่เกิน120วันเนาะผลปรากฏเขาก็ไปสืบจ้ะคุณก็บอกหมอละเอียดมากอาการท้องอืดเนี่ยนะเป็นแบบนั้นแบบนี้บรรยายโวหารเป็นอาการของโรคนิ่วปวดท้องตรงนั้นตรงนี้ท้องอืดบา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 มันแสดงถึงการเป็นมาก่อนแล้วแหละผลปรากฏว่าเคสนั้นเคลมไม่ได้หรือริดสีดวงทวารเหมือนนิ่วเลยมันต้องมีอาการเป็นมาก่อนคนเรามันต้องท้องผูกมันต้องมีการเบ่งมันต้องมีร่องรอยอ่ะคนเราไม่ได้อยู่ๆเป็นริดสีดวงเลยอ่ะมันเป็นระยะเวลาสะสมของโรคแล้วคุณก็ไปหาหมอโอ้คุณบรรยายโวหารคุณเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้คุณถ่ายไม่ออกคุณมีอาการนั้นอาการนี้ผลปรากฏเวลาเคลมไม่ได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้คนเนี่ยเคลมประกันไม่ได้มากที่สุดโรคที่เป็นมาก่อนประวัติที่คุณแจ้งเอาไว้เยอะแยะมากมายสุดท้ายบริษัทประกันเขาไม่ได้อยู่กับคุณเนาะเขาไม่ได้รู้จักคุณตัวต่อตัวแบบนี้เวลาเขาจะเคลมเขาก็จะเชื่อประวัติจากโรงพยาบาลเขาก็ต้องไปสืบมันก็เลยเป็นสาเหตุถ้ามันเป็นก่อนการทำประกันหรือไม่พ้นระยะเวลารอคอย ก่อนกลับบ้านนะครูขอประวัติการรักษาเลยค่ะเพราะครูจะดูว่าหมอเขียนอะไรประวัติครูถูกบันทึกไปว่าอะไร
ช่วงคลีนิคการเงินแก้ครบจบปัญหาเรื่องเงิน
พอครูเจอแบบนี้เยอะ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 เข้าเจอกับเคสลูกค้าเยอะเข้านะเวลาที่ครูไปหาหมอโรงพยาบาลเอกชนนะก่อนกลับบ้านนะครูขอประวัติการรักษาเลยค่ะเพราะครูจะดูว่าหมอเขียนอะไรประวัติครูถูกบันทึกไปว่าอะไรเฮ้ยสำคัญนะครูขอประวัติเลยครูดูเลยว่าเขียนไปว่าอะไรถูกบันทึกไปว่ายังไงถ้ามันไม่ใช่ครูให้หมอแก้เลยหรือหมอพูดกับครูแบบนี้เขียนอีกแบบนึงครูบอกหมอเขียนไปเลยตอนนั้นครูไปตรวจเต้านมแล้วมันเป็นซีสที่เต้านมแล้วมันก็มีถุงน้ำแบบเนี้ยหมอก็บอกว่ามันไม่ใช่มะเร็งหรอกเพราะว่ามันจะขยายแล้วก็ยุบขยายแล้วก็ยุบตามช่วงระยะเวลาของการมีประจำเดือนซึ่งมะเร็งอ่ะไม่เป็นแบบนั้นมะเร็งมันจะไม่มีอาการใหญ่ยุบใหญ่ยุบแบบนี้ครูบอกหมอว่าเขียนค่ะหมอเขียนลงไปเดี๋ยวนี้ไอ้คำพูดนี้หมอเขียนลงไปไอ้ยุบยุบไม่ยุบยุบไม่ยุบเนี่ยไม่ใช่อาการของเป็นการเป็นมะเร็งเพราะอาการเป็นมะเร็งไม่ใช่แบบนี้คุณรู้เปล่าครูบอกให้หมอเขียนเลยนะนี่พูดเรื่องจริงนะเพราะอะไรรู้ป่ะมันเหนื่อยเวลามาไฟกับประกันมันเหนื่อยถ้าเกิดคุณบอกว่าฉันไม่เป็นคุณก็เขียนไปว่าไม่เป็นแล้วคุณรู้เปล่าว่ามีโอกาสของการ error สูงเพราะบางอย่างเนี่ยมันเป็นการพิจารณาในความคิดของหมออย่างของครูเนี่ยครูไปตรวจเต้านมหมอจะมี2หมอ1หมออ่านผลเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์เนาะแล้วก็แมมโมแกรม อีกคนนึงเป็นหมอเจ้าของไข้ผลปรากฏว่า2คนเนี่ยความคิดเห็นไม่เหมือนกันเขาเรียกว่าอะไรนะมันไม่ใช่มะเร็งอะแต่มันเป็นขั้นของความเสี่ยงอะมันจะมีแบบ1 2 3คือ1เนี่ยความเสี่ยงของเป็นมะเร็งน้อยมาก2ก็อาจจะเพิ่มขึ้นมาหน่อย3ก็อาจจะประมาณแบบ 3% อะไรอย่างเงี้ยมันจะเยอะขึ้นมาหน่อยผลปรากฏว่า2หมอเนี่ยคิดไม่เหมือนกันพอครูไปอ่านผลเพราะก่อนกลับบ้านครูบอกเอาผลมาค่ะขอดูก่อนว่าคุณเขียนอะไรไปบ้างผลเนี่ยกลายเป็น tier 3ไม่รู้เขาเรียก tier หรือเรียกอะไรเนี่ยเป็นขั้น3เนี่ยแหละครูก็เลยกลับมาคุยกับหมอเจ้าของไข้บอกว่าเฮ้ยหมอทำไมอ่ะหมอบอกไม่เป็นอะไรเลยความเสี่ยงน้อยมากปกติมาก follow มา5ปีไซส์ก็เหมือนเดิมแล้วทำไมมาพิจารณาเป็น tier แบบนี้ล่ะหมอเขาบอกว่าเพราะว่าเขาอะเป็นหมอเจ้าของไข้เขาไม่สามารถไปบอกให้หมออ่านผลน่ะเปลี่ยนเป็นความคิดของเขาได้แต่สำหรับเขาอ่ะเขาคิดว่ามันไม่ถึงขั้นนั้นคุณรู้ป่ะสิ่งที่ครูทำก็คือครูเดินไปหาหมอเอ็กซเรย์นี่เลยนะแล้วครูก็บอกเลยว่าขอคุยหน่อยค่ะแล้วครูก็บอกเลยว่าเปลี่ยนผลให้หน่อยค่ะเพราะว่าประวัติที่หมอทำอ่ะมันทำให้การทำประกันยากและครูไม่ได้ให้เปลี่ยนแบบทุจริตนะครูให้เปลี่ยนเพราะว่าความคิดเห็นของหมอใหญ่อ่ะเขาก็ยังเห็นเลยว่ามันไม่ได้ขนาดนั้นแล้วคุณรู้ป่าวว่าประกันอ่ะพอคุณเขียนขั้นต่างกันนิดนึงอ่ะปฏิเสธการรับประกันเลยนะแต่บางทีบางคนไม่รู้แต่ครูรู้ไงแล้วหมอก็ไม่รู้ในเมื่อหมอไม่รู้ครูก็บอกให้หมอรู้ว่าหมอรู้ไหมว่าการเขียนผลของหมอเนี่ยมันทำให้เราทำประกันยากมากแล้วมันกลายเป็นประวัติเพราะฉะนั้นหมอต้องเขียนให้มันถูกนี่เรื่องจริงแต่ฉันไม่สามารถทำกับโรงพยาบาลรัฐได้โรงพยาบาลรัฐดุมากแต่ครูหาแต่หมอเอกชนแล้วครูเนี่ยเป็นคนที่จบสายวิทย์เพราะฉะนั้นห้องเรียนของครูเนี่ยสมมติมี50คนเนาะเป็นหมอแล้ว45คนคุณเข้าใจปะครูเติบโตมากับหมออ่ะครูเติบโตกับสังคมหมออ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะครูก็เห็นหมดแล้วว่าหมอก็คือมนุษย์1คนมันก็ human error ได้สามารถพูดคุยกันได้เอาเป็นว่าครูโตมากับเพื่อนสิ่งแวดล้อมพี่น้องที่เป็นหมอมันก็จะเข้าใจเพราะนั้นครูมองว่าเรื่องแบบนี้ถ้าหมอไม่รู้หมอเขาก็ไม่ได้ระวังเรื่องนี้ให้เราแต่ถ้าเขารู้เนี่ยเขาดีมากนะเขาก็จะเขียนในแบบที่ไม่ได้โกหกอะตรงถูกแต่เขารู้แล้วแหละว่าถ้าตรงนี้มันแก้ได้แล้วมันจริงแล้วมันถูกแล้วมันมีผลอะเขาก็จะแก้ให้ วันนี้ถ้าคุณฟังแล้วคุณพบว่าคุณไม่ได้เป็นทำไมคุณเคลมไม่ได้ทำไมยกเว้นคุณทำไมคุณ question แต่สุดท้ายคุณก็ยอมรับเพราะคุณคิดว่าการปฏิเสธคือจบ process ละคุณไม่สามารถโต้แย้งได้
ช่วงคลีนิคการเงินแก้ครบจบปัญหาเรื่องเงิน
หลายคนไม่รู้ว่าเวลาที่คุณสมัครประกันแล้วโดนปฏิเสธ ยกเว้นบางโรคไม่รับเลย โดนเพิ่มเบี้ย หรือกระทั่งการเคลมแล้วโดนปฏิเสธ หลายคนก็จะรู้สึกว่าจบละ ไม่ให้ก็ไม่ได้ละ ไม่มีสิทธิ์ได้อีกต่อไป คุณก็คิดแบบนั้น หรือบางคนโดนปฏิเสธก็ยอมรับ เพราะว่าโอเคปฏิเสธเรื่องนี้ แต่คุณรับได้ คุณก็ยอมทำ ทั้งที่บางทีไม่สมเหตุสมผล ครูจะบอกว่าจริงๆแล้วคุณแย้งการพิจารณาได้ เพราะทันทีที่คุณแย้งได้มันคือการที่คุ้มครองคุณไปตลอดชีวิต มันคุ้มค่ากับการแย้งมาก คุณสามารถโต้แย้งได้ แต่ไม่ใช่ทุกกรณีจะได้ มันไม่มีอะไรเสียเขายกเว้นคุณอยู่แล้ว คุณโต้แย้งไม่ได้ก็ไม่มีอะไรเสีย เข้าใจป่ะ มันมีแต่บวกกับเสมอตัว เคสลูกค้าครูเนาะ โดนยกเว้นมดลูก เพราะตีว่าเป็นเนื้องอกในมดลูก เขามาบอกครูว่าทำไมเขาโดนยกเว้นล่ะ เขาไม่ได้เป็น ครูก็เลยกลับไปถามบริษัทประกันว่าคุณพิจารณาประวัติจากโรงพยาบาลไหน ช่วงไหน ซึ่งบริษัทประกันจะแจ้งนะว่าเขาพิจารณาจากประวัติช่วงไหน โรงพยาบาลไหน ครูก็เอามาดู ในยุคสมัยนี้นะ AI โคตรเก่ง ChatGPT โคตรเก่ง คุณถ่ายไป อ่านภาษาไม่รู้เรื่องคุณถ่ายไป มันแปลให้คุณหมด ผลปรากฏว่ามันแปลว่าเขาต้องสงสัยว่าจะเป็นเนื้องอกในมดลูกแต่เมื่อตรวจแล้วไม่เจอ บริษัทประกันอ่านแค่บรรทัดบนจ้ะ เป็นไปได้นะเขาอ่านไม่หมด บางทีประวัติเป็นปึ้งอย่างเงี้ย เขาอ่านไม่หมด พอเขาไปเจอว่ามีโอกาสจะเป็นปุ๊บ เอาตีว่าเป็นเลย ยกเว้นไว้ก่อน แต่ไม่ได้ดูสรุปว่าสุดท้ายตรวจไม่เจอก็คือไม่เป็น พอเป็นแบบเนี้ย ครูเอาผลน่ะ แล้วเขียนจดหมายอธิบายแย้งให้ลูกค้าเซ็น ผลปรากฏว่าสุดท้ายคุ้มครองไม่ยกเว้น และเมื่อมีการเคลมก็จ่ายส่วนนั้นด้วย เพราะถือว่าไม่เป็นมาก่อนและคุณรู้เปล่าว่าครู happy มากมากมากกับการทำแบบนี้ให้กับลูกค้าได้ เวลาที่ลูกค้าสมัคร เคลียร์ไม่ผิด fair fair ทั้งกับลูกค้า แฟร์ทั้งกับบริษัทประกัน และทำไมครูถึง happy สุดๆ เพราะทันทีที่ fight ได้แสดงว่าเคสนั้นเขาจะได้รับความคุ้มครองตลอดชีวิตของเขา มันคุ้มค่ากับการ fight มากเลยรู้ปะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณฟัง แล้วคุณพบว่าคุณไม่ได้เป็น ทำไมคุณเคลมไม่ได้ ทำไมยกเว้นคุณ ทำไม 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 คุณ question แต่สุดท้ายคุณก็ยอมรับ เพราะคุณคิดว่าการปฏิเสธคือจบ process ละ คุณไม่สามารถโต้แย้งได้ ครูบอกเลยว่าเปลี่ยนความคิดซะ ทุกอย่างโต้แย้งได้ สุดท้ายถ้าคุณไม่ได้คุณก็เสมอตัว มีแต่เสมอตัวกับ plus บวกขึ้นไปอีก ทำไมคุณถึงจะไม่โต้แย้ง คุณโต้แย้งได้ เมื่อคุณทำประกันไปแล้ว คุณโดนยกเว้นโรคไปแล้ว คุณก็เลยคิดว่าคุณจะต้องรับแบบนั้นไปตลอดตราบที่คุณถือกรมธรรม์เล่มนั้นครูจะบอกเลยว่า
ช่วงคลีนิคการเงินแก้ครบจบปัญหาเรื่องเงิน
เป็นอีกข้อหนึ่งที่หลายคนไม่รู้และเสียสิทธิ์ เมื่อคุณทำประกันไปแล้ว คุณโดนยกเว้นโรคไปแล้ว คุณก็เลยคิดว่าคุณจะต้องรับแบบนั้นไปตลอดตราบที่คุณถือกรมธรรม์เล่มนั้นครูจะบอกเลยว่าไม่ใช่ ถ้าโรคนั้นเป็นโรคที่สามารถหายขาดได้ เมื่อเวลาผ่านไป คุณสามารถทำเรื่องโต้แย้ง ให้กลับมาคุ้มครอง ให้กลับมาลดการเพิ่มเบี้ย ให้กลับมาเป็นปกติได้ ตัวอย่างของครูเลย ครูอ่ะมีช่วงหนึ่งตอนปี 64 เป็นหินปูนในหูหลุดทำให้เวียนหัว ช่วงนั้นคือไม่สบายเดินไม่ได้หันไม่ได้นอนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย ผลปรากฏว่าก็ไปทำประกันหลังจากนั้น 1 ปี พอเขียนว่าเป็นโรคนี้ เขาก็ยกเว้นโรคนี้ไปเลยว่า ยกเว้นโรคหินปูนในหูหลุดเนี่ย ครูก็ยอมรับเพราะว่ามันเพิ่งเป็นสดๆถูกปะ แต่ครูถามเลยว่า ถ้าครูไม่เป็นติดต่อกันอีกกี่ปี ครูจะทำเรื่องโต้แย้งเพื่อหลุดข้อยกเว้นนี้ได้ เขาบอกเลยว่าไม่เป็นอีก2ปี ให้มาทำเรื่องโต้แย้งได้ ครูก็จดไว้เลยจ้ะ2 ปีใช่ไหม นับจากปีทำกรมธรรม์เนาะ สมมุติว่าวันที่1กรกฎาคม23 เขาบอกว่า2ปีไม่เป็นเลย1กรกฎาคม25 มาทำเรื่องยื่นยกเว้นให้กลับมาคุ้มครองได้ พอครบ2ปีครูยื่นเรื่องเลย ว่าให้ดูประวัติเลย ครูไม่เป็นอีกเลยตลอดระยะเวลา2ปี เพราะฉะนั้นให้แก้ข้อยกเว้นกลับมาคุ้มครองเหมือนเดิม เฮ้ย ผลประโยชน์คุณต้องเอานะ คุณเข้าใจเปล่า แต่ละโรคไม่เหมือนกัน บางโรค5ปี เช่น จิตเวชไม่รับ แต่ถ้าเกิดคุณหยุดยาไปครบ5ปี ไม่กินยาเลย ไม่มีการรักษา ไม่หาหมอ ใช้ชีวิตปกติครบ5ปี คุณยื่นสมัครได้ คุณยื่นยกเว้นได้ คุณยื่นปรับลดเบี้ยได้ กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณมีข้อยกเว้น ให้คุณถามบริษัทประกันเลยว่า คุณไม่เป็นติดต่อกันนานแค่ไหน ไม่กินยา ไม่หาหมอ ไม่มีการรักษาตลอดระยะเวลานานแค่ไหน แต่ละโรคไม่เหมือนกัน พอครบเงื่อนไขนั้นให้คุณกลับมาทำเรื่องโต้แย้ง มีแต่ได้ไม่มีเสีย ถ้าวันนั้นเขาไปตรวจเจอว่าคุณเป็นโรคอื่น นอกเหนือจากโรคที่คุณโต้แย้ง เขาไม่สามารถมายกเว้นโรคอื่นได้ เพราะว่าคุณเพิ่งมาเป็นช่วงหลังจากที่ทำกรมธรรม์มาแล้ว ต่อให้เขาไปสืบเจอ เขาก็ไม่สามารถยกเว้นเพิ่มได้ ต่อให้คุณส่งเรื่องไปผลปรากฏว่าสุขภาพคุณแย่ลง เขาก็ไม่สามารถไม่คุ้มครองคุณเพิ่มได้ เพราะคุณทำก่อน เพราะฉะนั้นการโต้แย้งมีแต่ดีไม่มีเสีย มีแต่เสมอตัวไม่มีเสีย ไม่มีการว่าสุขภาพคุณไม่ดีงั้นมาเพิ่มโรคคุณดีกว่า ไม่มี เพราะว่าตอนที่คุณสมัครคุณเป็นแค่โรคนี้ แล้วคุณแย้งเรื่องนี้ ถ้าคุณทำประกันในโรคที่คุณเป็นมาก่อน โอเค คุณรับได้ แต่ให้เขาเขียนเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าไม่คุ้มครองอะไร จุดไหน
ช่วงคลีนิคการเงินแก้ครบจบปัญหาเรื่องเงิน
เวลาที่คุณโดนยกเว้นโรคนะ เวลาที่คุณทำประกัน คุณอย่าไปยอมนะ ถ้าเกิดเขาไม่คุ้มครองคุณกว้างๆ เช่น คุณเป็นภูมิแพ้อากาศ แล้วเขาบอกว่าเขาไม่คุ้มครองโรคภูมิแพ้ คุณอย่าไปยอม คุณต้องให้ไม่คุ้มครองภูมิแพ้อากาศ คุณต้องให้เขาระบุไปเลยว่าอากาศ เข้าใจไหม คุณอย่าไปยอมกว้างๆแบบนั้นไม่คุ้มครองนิ่ว นิ่วในไหน เช่นคุณเป็นนิ่วในถุงน้ำดี ก็ต้องเป็นนิ่วในถุงน้ำดี เขียนไปเลยว่านิ่วในถุงน้ำดี คุณอย่าไปยอมว่าไม่คุ้มครองนิ่ว เอาตายเลย ไม่คุ้มครองภูมิแพ้ทั้งหมด เอาตายเลย คุณเป็นอะไร คุณก็ไม่ต้องคุ้มครองตรงนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณจะเสียสิทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำประกันในโรคที่คุณเป็นมาก่อน โอเค คุณรับได้แต่ให้เขาเขียนเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าไม่คุ้มครองอะไร จุดไหน อย่าไปเอากว้างๆ กว้างๆเนี่ยมันแย่นะ ไม่คุ้มครองกระดูกสันหลังทั้งหมด เอาตายเลยคราวนี้ โอ้โห ทั้งหลังเลยเหรอ ไม่คุ้มครองเลยเหรอ กระดูกสันหลังมันมีรอยต่อตั้งเยอะ มันมีข้อตั้งเยอะ คุณอาจจะเป็นจุดหนึ่ง ก็ไม่คุ้มครองจุดนั้นดิ ถ้าเกิดอักเสบหรือเกิดอะไรจากจุดนี้ หรือมีผลกระทบหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณพยายามให้มันเฉพาะจุดให้มากที่สุด อย่าไปให้เขากว้างๆ บริษัทประกันเนี่ยเขาจะออกมาชอบกว้างๆนะ กูชอบตีกลับแย้งว่าเฮ้ยเขาเป็นเฉพาะจุดนี้ คุณก็ไม่คุ้มครองสิ่งที่เขาเป็นมาก่อนเฉพาะจุดดี คุณไปไม่คุ้มครองเขาหมดแบบนี้ได้ไงอ่ะ นึกออกมา จำคำกูนะ แย้งมีแต่เสมอตัวกับบวก ไม่มีติดลบ เพราะฉะนั้นเราจะแย้งเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่มีติดลบแต่ไม่ใช่ว่าไฟแล้วจะได้ทุกครั้งนะ คุณเข้าใจป่ะ ไม่ใช่ไฟแล้วในที่สุดคุณชนะทุกครั้งนะ ถ้าสุดท้ายเขาสามารถทำข้อโต้แย้งว่าคุณเป็นจริงๆอ่ะ คุณก็ไม่ได้ แต่อย่างที่ครูบอกมันไม่มีอะไรจะเสีย มันมีแต่เสมอตัวกับบวกนะคะ งานนี้ดีมากนะ ครูชอบงานนี้สุดๆเลยนะ โดยเฉพาะงานเนี้ยที่สุดท้ายแล้วอ่ะ มันถูกไม่ผิดแต่เรารักษาสิทธิ์ คุณรู้เปล่าว่าตัวแทนประกันชีวิตนะ คุณคือตัวแทนของลูกค้านะ คุณรู้เปล่า เพราะว่าลูกค้าไม่ได้รู้เรื่องเท่าคุณนะ คุณคือตัวแทนของเขา คุณต้องไปไฟ คุณต้องไปสู้ในสิ่งที่ถูก แต่ถ้าลูกค้าจะทุจริต ครูก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ ลูกค้าปิดบัง มีเคสแอบเมาส์ครูบอกลูกค้าครูทุกคนนะว่าคุณต้องแจ้งจริงๆนะ เพราะถ้าคุณตรง คุณจริง ถ้าคุณเคลมไม่ได้ครูเอาตายเลยครูไฟให้คุณแบบสุดแบบถวายหัวเลย เพราะว่าคุณแจ้งความจริง คุณรู้เปล่าว่าลูกค้าครูนะ มีอยู่ไม่กี่เคสอะครู fight แบบสุดชีวิตเลยอะครูสู้ให้สุดชีวิตเลย ผลปรากฏครูมาเจอว่าเขาปิดบัง ครูบอกลูกค้าครูเลยนะว่าเคสเนี้ยคุณเหนื่อยมาก ทำไมคุณไม่บอกครูตรงๆล่ะ ทำไมถึงให้ฉันสู้ในขณะที่เธอปิดล่ะ แล้วสุดท้ายอะหลักฐานมันคาเห็นเห็นอะครูก็เลยบอกลูกค้าครูทุกคนเลยครูบอกว่าคุณจริงใจนะ คุณแบบบอกตรงๆนะ ถ้าสุดท้ายคุณเคลมไม่ได้นะครูสู้ให้คุณแบบสุดชีวิตเลยอะแต่ทันทีที่คุณปิดบังครูไม่เอาคุณเลยนะ เพราะว่าครูไม่ชอบคุณเหนื่อย แล้วครูก็รู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์กับคนทำงานด้วย แล้วก็ไม่แฟร์กับบริษัทประกันด้วยนะคะ ก็คือ win-win ทั้งคู่ครูไม่ได้เป็นคนที่เข้าข้างใครนะครูเข้าข้างคนที่ถูกถ้าบริษัทประกันไม่สมเหตุสมผลครูก็ fight นะ แต่ถ้าลูกค้าปิดบังอ่ะครูก็ไม่เอาเลยเหมือนกันนะ
เรียนกับครูพิชชาต้องได้ทั้งความรู้คู่ mindset นะคะ